เฮ้ยนี่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม Blackfrisk นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับกับ map ชื่อว่า VR World นั่นเองนะฮะเป็น map ที่คล้ายๆกับ VR Hand นะฮะวันนี้เนอร์มาเลยนะมันเป็น map ที่คล้ายๆกับ VR Hand นะฮะวันนี้ผมจะมาเล่น map Roblox แบบนี้กันนะซึ่ง map นี้ก็จะมีเอ่อ ก็ก็ก็มีที่ทำอาหารแล้วก็มีคนนู้นแล้วก็มีคนนู้นนะโอเคที่ดูนี่สิมีนี่มีนี่มีนี่นี่นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ด้วย มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วอย่างมีพัดลมด้วยนะพัดลมที่ไม่มีใบด้วยนะแต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะผมอยากจะบอกก่อนว่าผมรู้สึกเสียใจมากเลยว่าทำไม ผมทำคลิปตั้งนานทำไมคนดูมันน้อยจังเลยผมไม่มีกำลังใจจะทำเลยนะคนดูน้อยน้อยนะคิดแล้วว่าคนดูน้อยอ่ะคลิปจะมาเร็วนะอย่าหวังเลยครับเผลอจะมาช้าด้วยนะมันง่ายนิดเดียวนะฮะเด็กป หนึ่งป สองป สามป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหรือว่าจะเป็นเด็กอนุบาลก็ยังทำได้เลยนะอีแค่กดไลค์กดแชร์หรือว่าชวนพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายมาดูเนี่ยฮะมันจะยากอะไรนักหนาฮะมันยากนะมันยากอะไรยากอะไรนักหนาฮะ ยาก มันก็ไม่ได้ยากเลยนะจริงๆอ่ะทำแค่เนี่ยมีคนถามว่าพี่พี่ซื้อ วี อาร์ มากี่บาทนะผมก็อยากจะบอกว่าราคาประมาณหมื่นต้นๆนะฮะแล้วซื้อที่ไหนอ่ะซื้อที่ซื้อต่างประเทศฮะแน่นอนนะว่าซื้อต่างประเทศเพราะในประเทศไทยไม่มีขายนะยกเว้นแถวกรุงเทพนะโอ๊ยโอ้โห controller โดนมือเหยียดแมมก็คือสั่งมานั่นเองอ่ะจะสั่ง Shopee Lazada หรือว่าจะเป็นไปซื้อเองต่างประเทศเลยขับเครื่องบินออกไปต่างประเทศเลยก็ได้นะฮะแต่ถ้าซื้อนี่ระวังโดนหลอกนะฮะเพราะว่าคนสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะถ้าใครอยากเล่นนะไปศึกษาให้ดีก่อนนะแล้วค่อยมาซื้อนะเพราะว่าผมไม่อาจจะบอกผมไม่สามารถบอกได้ทุกเรื่องหรอกจ้ะถ้าอยากซื้อเล่นน่ะก็ให้ไปศึกษาข้อมูลกันเอาเองนะเพราะว่ามันยากโอ้อะไรเนี่ยฮะ อะไรของเธอเนี่ยฮะ คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงฮะคุณผู้หญิงเอ่อมองไม่เห็นหน้าแล้วก็มีปาเตอร์ติดตรงปากนะฮะโอเคเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปไปเริ่มกันโห เละเป็นขี้นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะนี่มันคืออะไรเราจะมาทำอาหารกันนะแต่ดูท่าอาหารนี่ <laughs> มันดูเละมากเลยให้หวัดดีหวัดดีพอแล้วก็เป็นหวัดด้วยนะถ้าเป็นหวัดเป็นหวัดนะฮะขออภัยด้วย มีน้ำมูกด้วยนะสุขภาพไม่ค่อยดีนะฮะช่วงนี้ก็อากาศหนาวๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะให้หวัดดีคุณผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะเราก็จะทำอาหารกันนะฮะเราก็จะทำอาหารกันนะฮะเนยเอออ้าวหายไม่มีอาหารเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงต้องเคลียร์ก่อนนะฮะเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็ตามนู้นเลยตรงนู้นก็คือไข่แล้วก็เบคอนเพราะฉะนั้นไข่ก็ต้องทิ้งลงไปนะ เอ้าไม่ลงอีกโอ้ไข่นี่มันเออทำงี้นะไข่จะได้ reset นะซึ่งผมจะได้ไม่ลำบากนะฮะ โอ้ย โอ้ยนี่ฮะแล้วก็นี่เราจะได้ไข่แบบเต็มฟองมานะอย่างเงี้ยสวยๆงามๆนะโอ้ยสุกแล้วสุกแล้วโอเคเอา ช่างมันเงาะเข้าไป เงาะอ่าฮะเราได้ไข่เออไข่ตกโอ้ไม่เป็นไรหรอกเออก็น่าจะกินได้เหมือนกันแหละนะก็กินกินไปเถอะไม่ตายหรอกโอเคเรา <laughs> เราไปเอาเบคอนกันนี่อ้าว ไม่ใช่เนื้อนี่เบคอนมาแล้วฮะถูกไปหนึ่งอย่างพอเราจะแนบอย่างงี้ สุกแน่นอนฮะใครมาเล่นเลยหมุนให้มันตรงที่ก่อนนะ เป็นไง รอฮะ โอเค สุก หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา โอเค สุกพอดี เหมาะ เฮ้ย เดี๋ยว คุณผู้หญิงใจเย็นๆเนี่ย อย่าเพิ่งแย่งเรานะ เราขอทำอาหารก่อนนะ นี่ทิ้งอย่างเงี้ยเลยไปเสิร์ฟใครไม่ทราบ คนชอบกินอาหารเช้านะ เป็นอาหารเช้าของพวกฝรั่งนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่กินหรอก เพราะบ้านผมค่อนข้างจะบ้านนอกนะ เงาะเข้าไป เคาะ เออเฮ้อ เรียบร้อย กระเด้ง เอา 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 เป็นไรนะ เป็นไรนะคุณผู้หญิง ไม่เป็นไรฮะ ขอบใจ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เฮ้ย ขอบคุณมาก โอ้ย หวัดก็เป็นนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ถ้าผมยังไม่ตาย ผมจะมาทำคลิปให้ดูอย่างแน่นอนนะฮะ เราเมนูต่อไปนี่ส่งเป็นเมนูที่ยี่สิบเก้านะฮะ ก็อยากจะรู้ว่าเมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนะ ไหนเมนู เอ๊ะ ไข่ดาวกับเบคอนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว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  ไข่ดาวกับเบคอน นี่ เอาจริงดิ นี่จะทำอย่างนี้จนจบคลิปไม่ได้นะเว้ย วันนี้จะมาทำอาหารนะ อ้าว หาย โอเค ได้เบคอนละ แล้วไข่ดาว อันนี้ไง โอ้โห สภาพไข่ดาวนี่มาเป็นแผ่นแข็งบกๆเลยนะฮะ ขออภัยจริงๆน้ำมูกเยอะ ไม่ค่อยสบายมันลำบากนะ จริงๆก็มีของให้เล่นเยอะนะ มีน้ำแล้วก็มีเครื่องปั่นน้ำนะ แล้วก็อาหารอีกมากมายนะ ให้เราสามารถเลือกแล้วก็ทำได้นะในที่เนี้ย และที่นี้ก็คือ วี อาร์ World นะ สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างนั่นเองนะฮะ ใช่ไหมจ๊ะคุณผู้หญิง เอาเป็นว่าใช่แล้วกันฮะ เมนูต่อไปคืออาฮ่าเมนูใหม่นะฮะ คือ ไอศครีม ไอศครีม แล้วก็คุกกี้นะฮะ คุกกี้แล้วก็ไอติม เอานี่ไงไอติม แหม สบายเลย เอาไว้อย่างนี้กินอร่อย นี่ไอติม แล้วก็ อ๋อ มายืนทำไมล่ะเฮ้ย ใจเย็น นี่มันคุกกี้ของฉันนะ ฉันไปเสิร์ฟให้ลูกค้า นี่ ได้แล้ว แล้วก็เสิร์ฟไป คือมันก็จะมีประมาณนี้นะ สำหรับคนทำอาหารมันไม่ได้มีอะไรยากกินขนาดนั้นนะ แต่ผมก็อยากจะรู้ว่ามันมีเมนูไหนบ้างนะ เดี๋ยวรอดู อ่ะ รอดูต่อไป ส่งเป็นเมนูที่สามแล้วนะ ตั้งแต่เราเล่นมา จริงๆมันมีอะไรให้เล่นเยอะมากนะ รู้สึกแบบนี้น่าจะต่อได้หลาย part เลยเนี่ย มีเยอะกว่า วี อาร์ Hand อีกนะฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อยแปลกนะฮะที่ map นี้จะคนเล่นน้อยกว่า วี อาร์ Hand map นี้มีอะไรให้เล่นเยอะก็จริงนะฮะ แต่ วี อาร์ Hand เขาบอกอยู่ฮะ ก็คือ วี อาร์ Hand นะ วี อาร์ Hand ก็คือสามารถใช้มือได้ไง เออ เข้าใจไหมฮะ มันก็ใช้มือได้นะ คนเขาก็เลยน่าจะชอบแบบใช้มือมากกว่านะฮะ เท่าที่ผมเดานะ ไข่ โอ้ โอ้ ไข่แตก ตอนนี้เราได้ไข่หนึ่งฟอง แล้วขนมปังทำยังไง ขนมปังเอาไว้ใส่เนี่ย เอาไว้ใส่ น่าจะใส่เนี่ยแหละ แล้วก็กดลง เฮ้ย ลงดิ ไม่ลงอีก อึส ลงไป โอเค <laughs> เท่านี้มั้ง แล้วไอเนี่ย แยมอ่ะ แยมทำยังไงอ่ะ มันเป็นแยม อันนี้นะฮะ เป็นแยมแอปเปิล แสดงว่าน่าจะเอาแอปเปิลมาปั่นหรือเปล่า ไหนลองดูฮะ เปิดเครื่อง หมุน ชวาบ เอาไม่ใช่ทางนี้เนี่ยมาหมุนทางนี้ โอเค ปั่น เอ่อ มัน มันใช้ได้จริงป่ะเนี่ย มันใช้ได้จริงป่ะเนี่ย เออ เอาเอ๊ะ หรือว่าใช้ลูกนี้ป่ะ ไม่ใช่ นี่มันกระดูกไก่ แอปเปิลปั่น อ่า นี่ไง ได้น้ำแล้ว แอปเปิล แล้วเราก็ต้องเอา ขนมปังมา ใช่ไหมฮะ ขนมปังมา หรือเปล่า อ่า นี่ไง จริงด้วย ได้แล้ว โอ้โห เมนูใหม่ อาหารเช้านะ เมนูสำหรับคนอยากกินอาหารเช้านะจ๊ะ อ๋อหวัดดีหวัดดี ก็ซิล่า ไก่ แล้วก็น้ำ อ๋อ ถ้วยเปล่าๆเลยแล้วก็ไก่ใช่ไหมล่ะเพื่อน เพื่อนเราก็อยากทำอาหารนะ จัดไป อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ <laughs> เป็นห่วง ขนาดผมยังเป็นเลย เอ๊ะ หรือว่ายังไม่ได้เปิด อ่ะ เปิดละ เคสุกพอดี โอ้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  เอาแย่งกันเติมอีก โอ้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 อะไรเนี่ย หรือเปล่า ต้องเติมให้มันเต็มหรือเปล่า เติมให้มันเต็มแน่เลย อ่ะใช่ไหม เติมให้เต็มแหละ เติมให้เต็มแหละ โอ้ย ทำดีแล้ว ทำดีแล้ว หนุ่ม ทำดี ทำดี นี่ นี่ เกมรูปหัว ดอท ไทยแลนด์นะฮะ รอเมนูต่อไป <laughs> เป็นหวัดนะครับ ผมอาจจะมาเล่นได้ไม่นาน คงจะเป็นคลิปสั้นๆจริงๆนะ คง คงอยู่มากกว่านี้ คงจะแบบ อื้อหือ คงจะทำอย่างนี้อีกทั้งคลิปนะฮะ บอกเลยว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ลื่นหูเนี่ย เพราะว่าผมก็จะทำอย่างนี้ทั้งคลิปนะ เพราะว่าเป็นหวัดไง ก็เป็นหวัดอ่ะ เป็นหวัดทำไงได้ มันแก้ได้ที่ไหน คนมันเป็นหวัดเนาะ โอ้โอ้ใจเย็น ใจเย็น ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เอา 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 ปานพังหมด น่าจะพังทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ย ทำอาหารทีพังหมด เบคอน โอเค เบคอนสุกแล้ว เออ เบคอนหนึ่งสอง สวย เป็นหวัดนะฮะ <laughs> อ่า เป็นหวัด ตอนนี้ บอกเลยว่าก็ใช้ได้นะสำหรับเมนู เมนูมีให้ทำหลากหลายนะสำหรับที่ โอ้ และเดี๋ยวไว้ของเล่นอื่นๆนะฮะ เราจะมาต่อกันใน part หน้าละกัน เพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกินนะ part ที่เราเอาแค่ประมาณนี้ก่อนนะ เอาแล้วมือหายไปไหน อ่ะ โอเค นี่เป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะ ก็คือ ฮอทดอก ฮอทดอก แล้วก็ขนมปัง อ้าว เอาไม่เอาเหรอ การทำฮอทดอกก็จะง่ายๆเลยฮะ แค่เอา ขนมปังกับฮอทดอกนะฮะ ชวับ เห็นไหม เยี่ยม ประมาณนี้นะ แค่วางเฉยๆนะ เอามาประกบกันแล้วก็วาง ฮอทดอกต้องปิ้งก่อนเหรอ ไม่ใช่มั้ง เอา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 เฮ้ย เอาหายไปเลย <laughs> เมื่อกี้ หายไปเลยเนี่ยของเนี่ย โอเค ขอเมนูนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ หยิบสดๆจากช่องฟรีซ ช่องฟรีซเลยนะ ช่องผมเองฮะ นั่นมันช่องฟรีซ ผ่านนะฮะ ผ่าน โอเค ในที่สุดก็ผ่านสักทีงั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม Blackfrisk และคนมี วี อาร์ ทั้ง สองสาม คนนะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าอยากให้คลิปมาใหม่ คลิปมาใหม่คืออะไร ถ้าอยากให้คลิปใหม่มาเร็วๆนะฮะ ก็อย่าลืมที่จะดูคลิปกันเยอะๆ แล้วก็ชวนพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายมาดูด้วยฮะ ยิ่งดูเยอะคลิปก็ยิ่งมาเร็ว ยิ่งดูช้าคลิปก็ยิ่งมาช้านะ มันอยู่ที่ตัวน้องๆแล้วนะ และคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ว่าจะให้คลิปมาเร็วหรือมาช้านะ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันชาติหน้าเด้อ บาย